นั่นนิตาจมนะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนเด้อเมื่อนี้เจอกันที่สวนหลังบ้านนะทุกคนเนาะว่าที่จักดินไผกับบ่ฮู้ เมื่อนั้นสิมาตำสมนะทุกคนเนาะตำสมเป็นตำซุกเด้อทุกคนกำลังกาเกียมแล้วนี่ ส่วนประกอบก็มีนี่ทุกคนเห็นว่านี่เฮาเกียมมาแล้วเรียบร้อยเห็นว่านี่ จะมีอ่าเส้นข้าวเปียกเด้อทุกคน เส้นข้าวเปียกนี่เส้นข้าวเปียกแล้วก็มีฮอทดอกแล้วก็มีอ่า กุ้ง มีกุ้งมีฮอทดอกมีผักอุ้ยหลายอย่างหลายแห้งทุกคนนี่
สบายดี
เห็นว่านี่เกียมมากกับเบิดหลายแสนเติบเลยนี่เอาไปซื้อกับเฮาอันนี้จัก จะได้เสียหนักกว่ากันต้องใส่หลายเติบเนาะ เสน้าหมาก็ได้อู้แจ้งข่าวเลยนะทุกคนเนาะน้ำทิพย์เรียบร้อยมันจะเอาไปไทยกับบอทันซ้ำไว้ถาเงินเดือนออกอีทิพย์ถาบ่ได้ ตอนนี้บอโต้กำลังขุดหลุมฝังน้ำทิพย์
มีดดิ มีดดิ จะไปเอามีดได้ลูก
แต่อีต้นมันเนาะมันก็ เจ็บปวดมานักหน่วงแหละ
ป้าจะเอามีดถ้าบ่ถือมีดมา
มันก็ ทนบ่ไหวทนผิดบาดแผลบ่ไหวก็เลย เรียบร้อย อีต้นมันเห็ดยังบ่ได้นะทุกคนเนาะ มา มาอันนั้นมา
ไม่เป็นหนังเลย
อย่าได้อย่าตำสมตำสม
เริ่มโต
เรื่องตำสมนี่ว่าดิโซพนายังบ่สู่เขาได้ทุกคนเด้อเพราะว่าเคยไปตำแข่งแล้วได้อยู่อเมริกานะ อ้าวไปตำแข่งกับไอ้แฮร์ริส
ใช่หรอบ่นี่ ใช่หรอบ่
เขายังว่าท้องข่อยนี่แซ่บ
ใช่หรือยัง
อ๋อเดี๋ยวข่อยใส่เอง โสพนายังบ่ได้สู่เด้อสิบอกให้เด้อเรื่องตำสมนี่เด้อ ข่อยนี่อยากว่ายืนหนึ่งเด้อนะเพราะว่าข่อยเคยเปิดร้านขายตำสม ต้องย้อนไปแต่ข้าวเฮียนพุ่นแหละเอื้อย
ทำเรียนมปลาย
เอื้อย เอื้อยข่อยนะไอ้ตู้นะเคยเปิดร้านตำสมข่อยก็เลยไปอยู่กับเรา
มันได้อยากกิน
เนี่ยจุ่งเนี่ยเอา
อยากกินก็กิน
ตอนนี้ถามีดนะทุกคนเนาะ
เออ
ถามีดกับอ่า
สตา
ถามีดกับนิต้า
อ่ะเอาให้ลูกลูกอยากก็ได้
ปลาแดกที่เราใส่เนาะนี่ปกติใส่ปลาแดกไหมดอกแต่ว่าเห็นปลาแดกสุพนาอยู่ในครัวก็เลยแบบ
อ่ะ ได้อันนี้แม่ให้เด้อ
เอาเอาปลาแดกสุพนาก็ได้ มาโต้กับขุดหลุมฝังนี่น้ำทิพย์อยู่ทางข้างเฮือนครับ
ให้ลูก
นี่เห็นว่านี่ ตำเส้นข้าวเปียกเลยทุกคนเส้นข้าวเปียกแล้วก็มีกุ้งมีผัก มีฮอทดอกมีหลายอย่างนี่ มา ตอนเฮาก็ใส่สไตล์แบบคนเอา
โอ้ยเอามาไว้นะ
กะปิกะปิกะปิก็ต้องได้ใส่นะทุกคน เพราะว่า มันเพิ่มให้มันให้มันหอมขึ้นหน่อยหนึ่ง ให้มันหอมขึ้นใส่กะปิแล้ว
แม่
โดย
เนาะ
แล้วมัก มักเล่น มักเขือเล่น มักเขือเล่นต้องได้ใส่
อ้าวนี่ให้
แจ้งข่าวที่บ่โต
แจกข้าวน้ำทิพย์แจกข้าวมรณกรรมนะ
แจ้งข่าวแหน่ มื้อเช้านี่ยังดีๆเลยทุกคนพอออกไปยามเช้าเนาะ ข่อยก็เอามันออกมาหับลมอยู่ทางข้างเฮือนหั่นนะ ก่อนสิไปข่อยก็ป้อนน้ำมันอยู่ ป้อนน้ำนั่นนี่ปกตินะมันก็เป็นคือปกติก็อุ้มมันออกมา
เดี๋ยวไปกินเลย มาชิมเลย
มาสุดท้ายเพิ่นว่า
ขอใส่จอกันเบิ้ล
มาเบิ่งวังแรงเพิ่นจะเรียบร้อยแต่อ้าว
เพราะ
มันก็ฮอดขาดมาทุกคนเนาะไปปัวเขาว่าปัวจะได้ก็บ่เซาดอกมาเจ้าว่าซั่น
เนี่ย
เพิ่นอยู่เพิ่นก็ทรมาน ทรมานติ่ง ติ่งได้แต่หัว
เสียงคือบ่เป็นตาหนวดแต่แสบใช่ไหม
เอ้าตาว่าเสียงบ่เป็นตาแซ่บ
คอยบอกลูกบอกว่าเสียงคือเป็นตาแสบแท้น้อ
ใส่นี่เลยเอาเดี๋ยวนี้มาใส่นี่ ปลาแดกโสภานัวเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ใส่แต่ปลาแดกเพิ่นนั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้ประหยัด ซื้อปลาแดกคนอื่นก็บ่ได้ซื้อเนาะเพิ่นเอามาให้แต่ สามสี่ ขวดแต่
ได้เอาจ้ะ
หกเจ็ด ปีแล้วยังกินบ่เบิดอยู่
อือ
ของลูก
อือ
ลูกสีไทย ตอนคน
เห็นมันท็อป
อืม
คนตา
นี่
กินหยัง
กินมั้ย
ฮะ
น้ำตัวนี้
เป็ดเป็ดซี่
โอ้เบิ่งคักเลย
อืม
ย่าน ย่านตอนนี้หลายกว่านะ
อีหยาด อืม
อยาก
อืม
อยากไม่เขาลุ้มเหรอ
ตำทะเล
นี่เขาลุ้มที่ท้องมาอยาก
ตำกุ้ง
หยาดห้วย
เฮ้ยหยาดมึง
อย่าไปของน้องฉัน
ตำซุกนะจ๊ะ ตำทะเลซุก
ตำซุกเขาเลยแหละตำ
เบิ่งคักเลย
โมโหว่าเปื่อนแบบนั้น
แม่มัน
นี่นะ
มันเป็น
กูไอ้ง่วงนะมันถู
มันเกาหลังบ่
เออ
แม่แม่
ทิปก็เรียบร้อยเนาะว่าสิพาไปไทยนะทุกคนว่ารอถาก่อนเด้อว่าซั่นเพราะว่าไปไทยเนี่ยมันมันแพงแฮงนะทุกคน ก็เลยว่าเอาถาเงินเดือนออกก่อนซะ
ใช่
บ่ฮอดครับ
ซีมก่อนติ
ไปหาหมอลาวก็บ่บ่ว่าจะได้
เออทีละสิตักอยู่ โอ้หนักเลยขนาด
อืม
ซีมกันเนาะทุกคน
เป็นจังไดซะ แซ่บแล้ว
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เอา
เอ้าแซ่บเลยบ่หันไว้ปรุงใหม่บ่
มา บ่
ฟ้าจิตหกหัวหมี
อ่าเป็นตาแซ่บแท้
มาบ่ตู
เอามาโทรศัพท์ที่ถ่ายรูปนี่
มาบ่ตูปะ
อืม
เอ้า เอ๊ะ เอาแบบชี
โอ้ยสุดแสบก็อยู่นี่แหละ
ป้าแสบใช่ปะ บ่แสบใช่ปะ
นี่ก็ซื้ออยู่หาอยู่เนาะ
นั่นเป็นนั่น บ่แสบ
ป่าเถอะ
เขาฉันกินแต่เศร้าไปเลยนี่ ฟาดเอ่ออันนี้ก่อนเลย
แกยังว่ากินข้าวเปียก
เปียกใส่
อยู่เหือนนี่อยู่ข้าง
โอ้ยกินคำเดียว ใช้สิได้ขังเขาสิได้ไปกิน
ก็ดีไกล
ไม่ได้ไปครับ
พูด อืม มึงก่อนแซงหรอก
หืม
มึงเป็นก่อนแซงมึงลงใครมึงเหรอ มึงต้องนั่งเลย
ได้อยู่ได้อยู่
จับอ่ะ
เกือบไปเบิ่งที่ตาผอนบ่ทัน
อืม
ที่จอดรถ
ไม่ได้ขืนมา
ได้ยินเสียงเพลงขึ้นเสียงแบบเขาอันเทศ อืมแม่นอันนี้แม่นอันนี้ เขาก็บอกเพิ่นมาอันนั้นย้ายรถอีกไปก่อนเด้อเขาว่า
ตำเส้นข้าวเปียกนะทุกคนเนาะ ตะกี้เขาจะนิยมกินนะตะกี้ก็บ่ค่อยมีดอกมีแต่ตำข้าวปุ้น เดี๋ยวมันก็เลยแบบ ใส่ข้าวเปียกใส่เส้นฝอกเส้นเฟ้ยทั้งไป
อืม มัดแจนแจน
ถูกใจนิตา
มันเผ็ด
บ้านนี่นะ
เฮตา
นี่ไปเลย
แซ่บบ่ โอเค
สุดยอดเนาะ
มันเป็นแซ่บ
อยากให้วันเดอร์ซาอีสุดมาซีมนะทุกคน ตำอะไรลาว
บะมีบนนังเด้
ขอบคุณ
ๆบ่มีบ่นั่ง
หืม เฮ้ย
มัน
<laughs> บ่นั่งยืน
อืม
มือได้
เอา
วันนี้จะมีมัก
มือได้แข่งเต้นไหม เดี๋ยวจะฟอนเลย ยังหนองมันแข่งเต้น
บริแกงบริกินพิซซ่าเลย
แข่งกันมันคือสิที่หนึ่งวันละ
โอ้ ที่หนึ่งหมดแล้ว
อืม
โอ้กระบี่พุ่น สึกเหี่ยวก็จะเนาะ
ถีบได้อีกแล้วสองปีนะ
โอ้สองปีเลย
ถาม
สามสี่ปีเลย
หลายปีเติบไป
โซมาบัดเดียวเลย
ไม่เปิด
แต่มันมันมันกับบืนสุดความสามารถอะไรอีกทีเลย มันพยายามกินข้าวแล้วก็ขับถ่ายอย่างนี้ปกติ แต่มันห้องถูกมือมันเจ็บมันทรมานมันเอาไปหาหมอกับจักปัว โทรหาเออปุ๊กเราเคยเอาสัตว์ไปปัวอยู่ไทย เราเอาไปได้อยู่แต่ว่าต้องลักลอบไป
อืม
ตอนที่ตำรวจเข้าไปดูว่าสันอ้าว
หลักหลอบไป
เพชรเลยวะ อยู่นี่กับห่านมือไพ่เดือแซ่บแล้ว
อืม
ฮะ
มันแซ่บกว่า
อืม
มันจะตอบอาหาร
แซ่บส่ำกันแต่ว่าถ้าให้เลือกได้หั้นว่าให้เลือกอยู่นี่ ญ้อนว่าอยู่หั้นเขาให้น้อย
น้อย
อือฮึ
นี่กับวัตถุดิบเขาไปซื้อกะกุ้งกับเก้าสิบอ่ะ
อืม
เอานี่เบิดอยู่ประมาณสองแสนทุกคน แต่เขามาตำเองเขากัดคุมเนี่ย
ๆอยู่หาช่องแสนเหมือนอะไรแบบนี้ดอก
เส้นกระเปียกเขาก็ซื้อมาเป็นโลพอยังตำได้อีกเทื่อหนึ่งอยู่พักก็ยังอยู่
เร็ว
อืมม่วนบ่คนไปอยู่เฮือนจ้ะ
มันหลินก็บักเดมหมูเนี่ย เดมหมูก็บอกแจ็ค บ่ถือกันกับบอกแม็ก
เดี๋ยวจะเอาไอทิปออกมาฟังนะทุกคนเนาะแต่ชิบถ่ายทุกคนเบิ่งดอก เดี๋ยว เอ้ยปุ้ยกับเอ้ยดีน่าให้อีก กำลังมาบางแดงอะ ออกไปพอจะเห็นมันเอ้าแข็งแล้วป่ะ บริษัทก็ย่อเขาย่อออกอยู่เพราะว่ากลางเว้นนะย่อมันออกมาเฮือนออกมานอกเฮือนมันเย็นเด้ แล้วกลางคืนมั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 นหนาวก็ย่อมันเข้าไปนอนอยู่ในเฮือน
คือมันเป็นบ่
เกลือเขามันนั่นนี่ปกติแต่ว่าก็เรียบร้อยครับ มันอาจจะหอดขาดนะมันอาจจะทนบ่ไหวทนผิดบาดแผลบ่ไหวเด้อ เดี๋ยวสิกินก่อนนะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าแซ่บนะตา
อือฮึ
เฮ้ยแสงเหนือป่ะ แสงเหนือมีแต่อยู่ฟินแลนด์กับนอร์เวย์ แต่แสงลงมา บ๊ายบายด้วยทุกคน
บายมันน่าบายบายนะ
เอาปิดคลิปไว้
บ๊ายบาย
ปิดจิมเด้อ
ปิดคลิปเลยดิ ฝากทุกคน
จะกดติดตามเด้อ
กดไลค์กดแชร์ พบกันคลิปหน้า
เอาดิ
บ๊ายบายไปเบิ่งคลิปไว้เอาคลิปออกมาไว้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตะ
บ๊ายบาย
สดอีกคลิปคำหนึ่งก็ไปเลย แซ่บบ๊ายบายเบ้เบ้
เอ๊ะบ๊ายบาย
เบ้บ๊ายบาย บ๊ายบาย เมียก็บ่ได้บักเบ้เอาเมียมาให้ก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เซิงบ่ได้เด้าบ่ได้แดกอีสัง สุดท้ายเขาเอาเมื่อเสร็จเขาเสร็จอ่า เห็ด มันเห็ดแบบ แบบอ่าไปเซิงแบบอะไรเอาเอาน้ำเสื้อเข้มเบะไปสีดใส่เอา บ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะ คันมักคลิปแบบสไตล์นั่งกินแบบครอบครัวก็สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนอยากให้เขากินหยังเฮ็ดหยัง เดี๋ยวคลิปหน้า เขาสิมานั่งกินอยู่นี่เขาดาวแมนลินนี่เด้อทุกคนเตรียมกางเต็นท์ซื้อเต็นท์อีสังมาได้เรียบร้อยแล้ว เต็มเยอะอยู่นี่ บ๊ายบาย